สวัสดีครับผมนะครับกับคลิปนี้วิธีการเปลี่ยนเลนนะครับทั้งทางหลักนะครับนอก <laughs> และก็ทางรองนะครับผมนะครับก็เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่นะ ขับรถใกล้จะได้แล้วพี่ตั้มหนูขับพอได้เลยนะแต่ว่าหนูยังไม่กล้าออกถนนใหญ่นี่หนูไม่กล้าเปลี่ยนเลนหนูไม่กล้าดูกระจกมองข้างนะครับคลิปนี้เป็นแนวทางเลยนะคลิปนี้เป็นแนวทางดูวิธีการนะครับผมสอนน้องดูยังไงนะครับดูวิธีการเปลี่ยนเลนสังเกตนะหมุนพวงมาลัยยังไงเติมคันเร่งมากน้อยแค่ไหนดูยังไงบ้างนะครับคลิปนี้ผมบอกไว้เลยนะครับใครพลาดนี่ถือว่า พลาดจริงๆเลยนะครับคลิปนี้รวมไว้นะครับด้วยความที่ว่าน้องน่ะเป็นเด็กวัยรุ่นหัวไวมือใหม่สอนปุ๊บได้ปั๊บสอนปั๊บได้ปุ๊บสอนปุ๊บปุ๊บได้ปั๊บปั๊บเลยนะครับโอ้เยี่ยมครับคลิปนี้ไปดูนะครับวิธีการเปลี่ยนเลนนะครับวิธีการแซงนะครับคลิปนี้มีประโยชน์มากๆเลยใครที่ยังไม่กล้าแซงใครที่ยังไม่กล้าเปลี่ยนเลนใครที่ยังไม่กล้าออกถนนใหญ่ดูคลิปนี้เลยครับพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยไป
สวัสดีครับผม
มาครับโค้งมาขึ้นเนินเติมคันเร่งตามเบาๆและทยอยคืนนะครับผม
นั่งเล่นไปจริงๆ เบรกชะลอเบาๆนะครับออกถนนใหญ่นะครับผมดูขวามีรถมาไหมเบรกก่อนนะครับเปิดไฟเลี้ยวไหมครับเปิดมาเราเข้าเลนซ้ายก่อนครับ ดึงพวงมาลัยเข้ามาอยู่เลนซ้ายก่อนครับคืน ตั้งรถให้ตรงครับ วิ่งตรงๆมาครับผมเยี่ยมครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาออกขวาได้ไหม
ได้
ได้เบี่ยงมาครับเติมคันเร่ง ใช่ดึงพวงมาลัยนิดเดียวเห็นไหมครับดึงพวงมาลัยนิดเดียวแล้วรถเฉมา แล้วปิดไฟเลี้ยวรถตรงไปครับทีนี้นะครับในการยูเทิร์นเกือกม้าด้านหน้านะครับ วิ่งตรงมาก่อนครับตามพี่ใหญ่ไปเรื่อยๆครับ วิ่งตรงมาก่อน ชิวๆมองข้ามไหลไปฝั่งขวามีรถมาไหม ถ้าไม่มีเปิดไฟเลี้ยวขวาครับเข้าเลนขวาได้ไหมดูกระจกมองข้างครับเข้าได้ไหม
ได้
โล่งเลยเข้ามาครับเราจะเลี้ยวตามพี่ใหญ่ไปก่อนนะครับผม เข้ามาได้แล้วปิดไฟเลี้ยวเลยครับวิ่งตามทาง รถขึ้นเนินนะครับเพื่อนๆครับต้องเติมคันเร่งนะครับถ้าไม่เติม มันจะช้าครับ นะครับ เติมคันเร่งตามเบาๆเลี้ยงความเร็วไว้ใช่แค่นี้พอนะครับแล้วพอขึ้นมาถึงข้างบนแล้วค่อยยกคันเร่งนะครับผมไม่ต้องกลัวนะเพราะมันมีความชันอยู่นะครับ ยกเร่งเบาๆเท้ามารอที่เบรก จับอาการเอารถอยู่ไหมถ้าเอาไม่อยู่ต้องแตะเบรกแต่ถ้าเอาอยู่ก็ไหลตาม ดึงพวงมาลัยโค้งตามทางมานะครับถ้าคิดว่าเอารถอยู่แล้วเติมคันเร่งตามเบาๆนะครับเราจะได้ไม่ต้องดึงพวงมาลัยเพิ่มนะครับเติมคันเร่งตามเบาๆแล้วค่อยๆคืนนะครับ นะครับ พอจะหลุดจากโค้งครับเติมคันเร่งนะครับเติมคันเร่งปุ๊บแล้วค่อยๆคืนครับ เยี่ยมครับผมเห็นไหมครับความเร็วไม่ได้ลดลงเลยครับเรื่อยๆนิ่งๆตรงนี้พี่ตั้มครับต้องเบรกไหมถ้ารถด้านหน้าห่าง อาจจะยกคันเร่งเบาๆก็พอจากความรู้สึกไม่ต้องเบรกนะครับผม วิ่งตรงมาครับ อันนี้คือขับรถออกถนนใหญ่นะครับวิ่งตามทางมาก่อนครับ ชิดฝั่งขวาก่อนนะเพราะเราจะเข้าทางร่วมนะครับตั้งรถให้ตรงนะครับ อ๋อเราออกทางขวาเลยโอเคงั้นอยู่เลนขวาเลยครับ ทีนี้เราจะเข้าถนนหลักด้านหน้าฝั่งขวานะเราจะวิ่งไหลทางก่อนนะครับเราจะไม่เข้า จะไม่เลี้ยวเข้าเลยนะครับเพราะมีรถใหญ่เยอะนะครับ วิ่งตามพี่ใหญ่ครับวิ่งชิดแต่เปิดไฟเลี้ยวขวานะ วิ่งตามเลนมานะครับแล้วดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับเข้าได้ไหมถ้าข้างหลังเป็นรถใหญ่แล้วอยู่ไกลเติมคันเร่งตามเบาๆครับกดคันเร่งครับ กดคันเร่งดูกระจกมองข้างแล้วกลับมามองด้านหน้านะ ดูกระจกมองข้างอีกทีเข้าได้ไหมถ้าได้เบี่ยงมาครับเติมคันเร่งด้วยเบาๆ เข้ามาได้แล้วปิดไฟเลี้ยวแล้วตรงไปครับ รักษาความเร็วไว้ครับวิ่งไปนะครับวิ่งไปด้านหน้าด้านหน้าเขาช้าใช่ไหมเราก็เหลือบดูกระจกมองข้างครับมีรถคันสีดำมาใช่ไหม หลังคันสีดำคันสีขาวเขาช้าไหม ถ้าช้าเราเบี่ยงมาเลยครับ เลี้ยงคันเร่งเติมคันเร่งครับเขาช้าครับ แล้วกลับมามองด้านหน้าเยี่ยมครับผม มือใหม่อย่างนี้นะครับไม่ค่อยกล้านะครับเราต้องจับความเร็วนะครับ ถ้าเขาช้าเขาชะลอเขาไม่เร็วเขาไม่ริ้วริ้วริ้วขึ้นมาเราออกมาได้เลย คราวนี้เราก็วิ่งอยู่เลนนี้ครับ นิ่งๆมานะ นิ่งๆมาอยู่ในเลนนิ่งๆมานะครับไหลมานิ่งๆนะครับจะพานักเรียนฝึกแซงนะครับ วิ่งตามมาก่อนนะครับด้านหน้าฝั่งขวาให้ไม่เข้าริ้วๆขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งออกนะครับอย่างนี้ไกลๆออกได้ไหม เปิดไฟเลี้ยวแล้วเติมคันเร่งครับ ใช่ครับผม ดึงเข้ามาให้อยู่ในเลนครับเติมคันเร่งไป เติมคันเร่งไปเพิ่มความเร็วครับ เพิ่มความเร็วอีกหน่อย นี่คือคนที่เคยวิ่งได้แค่40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้100แล้วครับผม100แล้วครับ ทีนี้เราจะเข้าเลนกลางไม่ได้ครับ ไม่ได้รอก่อน
เพื่อนๆครับเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ายังเข้าไม่ได้นะครับก็เพราะว่า ทางด้านฝั่งซ้ายครับมีรถกระบะสีขาวอยู่เขาแซงซ้ายไปใช่ไหมครับผมไม่มั่นใจว่าเขาจะเข้ากลับมาเลนกลางหรือเปล่านะครับดังนั้นผมรอดูพฤติกรรมเขาก่อนนะครับรอดูพฤติกรรมก่อนว่าเขาเข้ามาเลนกลางไหมนะครับผมมีความรู้สึกว่าเขาก็รู้ว่าผมแซงขวามารถผมกับรถนักเรียนนะครับแซงขวามาก็จะเข้าเลนกลางนะครับเขาเลยไม่เข้าเลนกลางนะครับดังนั้นผมเลยตัดสินใจว่าเขาไม่เข้ามาผมถึงบอกให้นักเรียนเข้าไปในเลนกลางอันนี้ก็คือเหตุผลว่ายังรอก่อนนะครับเพื่อนบางคนอาจจะสงสัยเลนว่างแล้วทำไมไม่เข้าด้วยเหตุนี้นะครับเวลาขับรถไปผมจะมองรอบคันมองรอบด้านให้นักเรียนนะครับดูความปลอดภัยให้นักเรียนไม่ใช่ว่าสักแต่แซงแซงแซงวิ่งวิ่งวิ่งแล้วไม่ดูรถให้นักเรียนมันก็จะเกิดอุบัติเหตุนะครับหลายคนนะครับหลายคุณครูท่านอื่นที่มีปัญหาก็เพราะอย่างนี้ครับดูคลิปผมแล้วไปทำเองมั่งไปทำเองมั่งนะครับแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุนะครับดังนั้น ก่อนที่ผมจะพาทำผมดูให้รอบด้าน make sure ให้นักเรียนแล้วนะครับถ้าชัวร์แล้วผมพานักเรียนทำครับไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าทำสักแต่ว่าทำนะครับอันนี้ก็ แจ้งมานิดนึงเลยกันนะครับว่ามันเป็นเพราะเหตุนี้นะครับผม
จะเข้าเลนกลางนะครับผมดูกระจกมองข้างครับ เข้าได้ไหมเข้าได้แล้วเบี่ยงมาเลยครับดึงมา ฮะพอดูกระจกมองข้างปุ๊บกลับมามองด้านหน้านะครับเข้ามาได้แล้วปิดไฟเลี้ยวครับ วัยรุ่นหัวไว สอนง่ายครับผมสอนแล้วเป็นเร็วเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับ เข้ามาเรียนกับผมนี่ผมสอนทำได้แบบนี้เลย นะครับตอนนี้วิ่ง100นิดๆแล้วนะครับสบายสบาย แช่ไว้ยาวๆเลยแช่คันเร่งยาวๆ ไม่ต้องเกร็งเท้าค่อยๆแบบค่อยๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อน่องแต่ปลายเท้ายังเกร็งๆกดคันเร่งค้างไว้อยู่นะครับ เราจะไม่เกร็งทั้งเท้านะครับ เราจะผ่อนคลายตรงต้นเท้าตรงน่องเท้าแต่ว่าตรงปลายเท้าเราจะกดคันเร่งไว้อยู่จับความรู้สึกไว้นะครับ วิ่งมานิ่งๆครับด้านหน้าฝั่งรถคันสีขาวเขาช้าครับดูขวาไว้รอครับมีรถคันสีดำใช่ไหม ถ้ามียกคันเร่งไว้รอครับอย่าเพิ่งเติมนะยกคันเร่งไว้รอครับ หลังคันสีดำได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เปิดไฟเลี้ยวขวา ไม่ได้ครับรอนะครับปิดไฟเลี้ยวครับ ปิดไฟเลี้ยวเราตรงไปก่อนเพราะว่าเขาหลบให้เราแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องแซงนะครับ กระบะเขาออกซ้ายให้เราเราวิ่งตรงไปเลยครับ ถ้าเราดูกระจกมองข้างจะแซงเหลือบมาดูด้านหน้าด้วยว่าเขาหลบให้เราไหมนะครับดูปุ๊บดูปุ๊บสลับกันนะครับอย่ามองแช่นะอย่ามองกระจกมองข้างอย่ามองแช่นะครับดูกระจกมองข้างปุ๊บกลับมามองด้านหน้า ดูด้านหน้าถ้าเราจอกดูกระจกมองข้างอีกทีนึงนะครับพอดูปุ๊บกลับไปมองด้านหน้าอีกทีนึงนะครับ เอาให้ชัวร์นะครับอย่ามองแช่นะครับ วิ่งตรงมาครับผมตามทางมาเรื่อยๆครับ พี่ตั้มชายนะข้างหน้าเนี่ยช้าจังเลยนะครับดูขวาออกได้ไหมครับ ถ้าได้เปิดไฟเลี้ยวครับเบี่ยงออกมาครับ เติมคันเร่งตามเบาๆ นะ แล้วปิดไฟเลี้ยวครับสวยครับ วิ่งตรงให้อยู่ในเลนครับเติมคันเร่งตามเบาๆนะครับด้านหน้าเป็นทางโค้งนะครับ ไม่ต้องกลัวรักษาความเร็วไว้นะครับจับความรู้สึกเอาอยู่ไหมเอาอยู่คือเวลาคุมพวงมาลัยเนี่ยรถมันมาตามทางนะครับพี่ใหญ่ออกมานะครับเข้าเลนกลางได้ไหมดูกระจกมองข้างครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเข้าเลนกลางได้ไหม เขาได้เบี่ยงมาครับเขาได้เบี่ยงมาดึงมาครับดึงมาให้อยู่เลนกลางครับ เยี่ยมครับปิดไฟเลี้ยวแล้วตรงไปครับ สวย วิ่งตามทางมาครับ ด้านหน้าเลนมันโค้งยังไงก็ต้องโค้งตามทางนะครับผม ดึงพวงมาลัยให้โค้งตามทางนะครับ ฮะใช่เยี่ยมครับผมเพื่อนๆสังเกตไหมครับพวงมาลัยเราไม่ได้กระชากนะครับดึงเอาความรู้สึกให้รถโค้งตามทางมาถ้าคิดว่าเอาไม่อยู่ยกคันเร่งแต่อย่ายกสุดยกเบาๆนะครับถ้ายังเอาไม่อยู่ก็แตะเบรกแต่ถ้าเอาอยู่เลี้ยงความเร็วไว้เลยครับแล้วดึงพวงมาลัยให้รถตามทางมา อย่างเงี้ยขับออกต่างจังหวัดสบายๆเลยเนี่ยวิ่งเนี้ย80 90 100 สบายๆเลย นะครับทีนี้เมื่อขับคล่องเราก็ต้องมาฝึกวิธีการอ่านเกมนะครับมองไปไกลๆ ด้านหน้ามีใครจะเลี้ยวออกมาไหมมีใครจี้เส้นมาไหมนะครับ แล้วก็วิ่งตามทางมานิ่งๆครับ วิ่งเนี่ยวิ่งเลนกลางสบายๆเลยนะครับ วิ่งจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่ได้สบายๆเลย ไม่ต้องไปกังวลนั้นนักเรียนคนนี้สบายแล้วครับ เอาละนะครับเห็นเด็กๆอย่างนี้หน้าอ่อนๆแบบนี้นะครับผม สบายๆเลยนะครับผม คล่องเลย ทีนี้นะครับเราจะอันนี้คือเราวิ่งเข้ากรุงเทพนะครับผม เดี๋ยวเราจะตรงไปก่อนนะครับ อยู่เลนนี้ตรงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆสังเกตป้ายข้างบนนะ ป้ายข้างบนกรุงเทพนะครับเราจะวิ่งเข้ากรุงเทพนะครับ อ๋อเราต้องกลับอีกทางหนึ่งนี่หว่า อ๋อไม่ใช่เราต้องไปถอยเข้าซองเราจะไปถอยเข้าซองกันก่อนนะครับส่วนคลิปนี้นะครับก็วิ่งประมาณนี้นะครับให้ดูเป็นแนวทางว่าผมสอนนักเรียนเป็นยังไงนะครับด้านหน้ายกคันเร่งนะครับ แล้วก็เหลือบดูออกได้ไหมโอ้สุดยอดครับไม่ต้องบอกเลยทำเองโดยอัตโนมัตินะครับ เยี่ยมครับผมนี่แหละครับผมถ้าได้ฝึกเบสิกมาแน่นๆอย่างนี้นักเรียนทำเองโดยไม่ต้องบอกเลยครับ เก่งมากครับผมสุดยอดครับ วิ่งมาเรื่อยๆครับนิ่งๆนะครับเวลาเพื่อนๆวิ่งเลนขวาก็เหลือบดูกล้องมองหลังกระจกมองหลังกระจกมองข้างด้วยนะ ว่ามีใคร มาจี้ตูดหรือเปล่านะครับแต่ถ้าไม่มีวิ่งตรงๆนิ่งๆเลยด้านหน้าเป็นทางโค้งนะครับพี่ตั้มครับทำยังไง ยกคันเร่งเบาๆจับอาการเอารถอยู่ไหมถ้าเอาอยู่ไหลมานิ่งๆครับอ่าฮะใช่ถ้าเอาไม่อยู่ก็แตะเบรกนะครับผม ถ้าเอาอยู่แล้วเติมคันเร่งตามเบาๆได้เลย แล้วมองไกลๆด้านหน้าปลายโค้งมีไฟเบรกไหมถ้าไม่มีไหลตามทางมาค่อยๆดึงโค้งมาใช่ครับผมเยี่ยมถ้าคิดว่าเอารถอยู่เติมเร่งตามเบาๆได้เลยนะครับ ค้างพวงมาลัยไว้จนกว่ารถจะตั้งตรงและค่อยๆคืนช้าๆเยี่ยมครับผมทีนี้เราจะเข้าเลนหลักอีกรอบหนึ่งนะครับด้านหน้าฝั่งขวานะครับวิ่งตรงมาครับ วิ่งตรงๆมาตามเลนเลยนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ครับ ให้คันอื่นได้รู้ว่าเราจะเข้าเลนหลักนะครับ วิ่งโค้งตามเลนมาก่อนนะพอเลนปุ๊บดูกระจกมองข้างเลยครับเข้าได้ไหมถ้าเข้าได้ดึงมาเลยครับถ้าเข้าได้ดึงมาเลยครับ ถ้าเข้าได้ดึงมาเลยครับใช่แล้วอยู่เลนนี้ก่อนปิดไฟเลี้ยวครับ วิ่งมาให้รถมีความเร็วก่อนเพราะว่าเรายังออกขวาไม่ได้รถตู้มาเร็วนะครับ ด้านหลังรถเขาแซงมาจากท้ายเราก็ให้เขาไปก่อนครับ ด้านหลังมีรถตามมาไหม ไม่มีเปิดไฟเลี้ยวเบี่ยงออกมาครับผม ได้แล้วตรงไปครับ เยี่ยมครับผม อันนี้คือแนวทางในการออกถนนใหญ่วิ่งบนถนนใหญ่นะครับ ผมพาวิ่งพาแซงพาเปลี่ยนเลน แบบนี้ครับคล่องแล้วสบายใจได้นะครับผม คราวนี้ก็นักเรียนก็สามารถออกต่างจังหวัดได้แล้วนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมให้เป็นแนวทาง คลิปต่อไปก็จะพาน้องไปฝึกถอยเข้าซองนะ ไปดูว่าถอยเข้าซองจะเป็นยังไงจะทำได้ไหมกับรถใหม่ป้ายแดง อันนี้อะไรโตโยต้าอะไรนะ
โตโยต้ายาริสเอทีฟค่ะ
โตโยต้ายาริสเอทีฟนะครับรถ4ประตูคันยาวๆใหญ่ๆนะครับ แบบนี้สบายๆเลย นักเรียน ขับได้คล่องแล้วนะครับ มาทีนี้เดี๋ยวเราจะไป ถอยเข้าซองกันนะครับ แต่คลิปนี้พอประมาณนี้ไว้เป็นแนวทางสำหรับน้องนะครับ ออกถนนใหญ่นะครับ ใครยังไม่กล้ายังกลัวอยู่นะครับ มาเรียนได้เลย ผมมีวิธีสอนมีวิธีฝึกให้ครับ สังเกตเห็นไหมครับ น้องทำเองผมไม่ต้องบอกเลย ดูปุ๊บตัดสินใจเองได้ครับ แซงได้เปลี่ยนเลนได้นะครับ ดูว่าไปได้พ้นนะครับ ปุ๊บเปลี่ยนเลนกลับเข้ามาเลนกลางไม่ใช่ขวาเป็นไงสุดยอดปะล่ะนะครับอยากเรียนดีๆแบบนี้ติดต่อเข้ามานะครับผม ID ไลน์กับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้ไว้มาเรียนด้วยกันนะครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID LINE อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดี
สวัสดีครับ รีบเปิดไปได้กันนะครับครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย